ชาวลัคนาราศีมิถุนนะครับ ดวงชะตาประจำเดือน พฤศจิกายน 2565 นะครับเดือนที่ดาวอังคารที่ทับลัคนาราศีของคุณอยู่นั้น ได้ย้ายกลับไปอยู่ในเรือนวินาศได้ตำแหน่งเป็นประแล้วก็ได้ตำแหน่งเป็นราชาโชคอยู่ในดวงเดียวกัน นะครับและดาวอีกหนึ่งดวงนะครับที่จะย้ายมาเล็งลัคนาของคุณก็คือดาวพุธดาวเจ้าเรือนของคุณเอง ส่วนดาวอีก3ดวงนะครับก็จะไปอยู่ในเรือนอริของคุณได้แก่ดาวอาทิตย์ดาวศุกร์และดาวเกต ดวงชะตาในช่วงเดือนพฤศจิกายนสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนนั้น นะครับช่วงต้นเดือนอาจจะเป็นช่วงที่คุณจะได้ศึกษาหาความรู้อะไรใหม่ๆเป็นช่วงที่คุณเองนั้นขวนขวายที่จะหาอะไรเพิ่มเติมนะครับให้กับตัวเองเป็นเรื่องวิชาความรู้เป็นเรื่องของ สารพัดประโยชน์ที่เกี่ยวกับความรู้ที่คุณจะเอาไปใช้เป็นประโยชน์ต่อไปได้ในอนาคต ฉะนั้นถ้าเกิดชาวลัคนาราศีมิถุนจะไปลงคอร์สเรียนอะไรสักอย่างหนึ่ง ในช่วงวันที่1จนถึงวันที่5ผมต่อให้ถึงวันที่6ถึง10เลยนะครับก็ล้วนแล้วแต่จะได้รับประโยชน์ได้รับสิ่งที่ดีกลับมานะครับ และชาวลัคนาราศีมิถุนนั้น นะในช่วง11จนถึง15มีโอกาสจะต้องเดินทาง นะครับอาจจะเป็นการเดินทางเที่ยวด้วยทำงานด้วยก็ได้ นะในช่วง11จนถึง15แล้วพอ16จนถึง20ช่วงนั้นนะครับการติดต่องานหรืออะไรก็ตามก็จะค่อยๆทยอยเข้าที่ขึ้นเข้าที่ขึ้นตามลำดับ คุณจะมีโชคดีในเรื่องของการเงินการทองนะครับในช่วง21จนถึง25ช่วงนั้นนะครับมีโอกาสจะมีโชคดีในเรื่องของการเงิน มีโอกาสที่จะหยิบจับอะไรแล้วเป็นเงินเป็นทอง มีโอกาสที่จะได้เงินจากการเล่นหุ้น การเสี่ยงโชคต่างๆนะครับหรือถ้าเกิดในเดือน พฤศจิกายนคุณจะเสี่ยงโชคเอาไว้เผื่อเอาไว้ในช่วง21จนถึง25ก็น่าจะเป็นช่วงที่คุณนั้นเสี่ยงโชคแล้วหวังผลได้นะครับ พอ26จนถึง30ช่วงนั้นการงานก็ยังดำเนินไปได้อย่างดี แต่ผมก็จะมีสิ่งที่ติงและเตือนให้ระวังอยู่นิดหนึ่ง การติดต่องานในช่วงปลายเดือนนั้นโดยเฉพาะจาก26จนถึง30คุณจะต้องไปติดต่อต้องไปดีลกับบุคคลที่ทั้งเป็นบุคคลที่ดีบุคคลที่น่าคบและบุคคลที่เจ้าเล่ห์แสนกล นะครับขอให้ใช้สติปัญญาใช้ความคิดแยกแยะให้ออกว่าใครดีใครเป็นคนเจ้าเล่ห์ นะครับไม่เช่นนั้นแล้วช่วงปลายเดือนอาจจะเสียรู้ได้ นะก็ติงและเตือนกันไว้ตรงๆแบบนี้ ในเรื่องการเงินนะครับตลอดทั้งเดือนนะครับผมมองแล้วเนี่ยต้องบอกว่าดาวเจ้าเรือนลาภเนี่ยมันก็มาอยู่ในเรือนวินาศ นะดาวศุกร์ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นตัวแทนของ โภคทรัพย์กิเลสกำดัดเนี่ยก็ไปอยู่ในตำแหน่งที่เป็นประแล้วก็ไปอยู่ในเรือนอริ ชาวมิถุนจะจุกจิกเกี่ยวกับรายจ่ายอยู่ไม่น้อยเหมือนกันในช่วงเดือน พฤศจิกายน คล้ายๆกับว่ามันเป็นช่วงเดือนแห่งการใช้เงินมือเติบอะนะถึงแม้ว่ามันจะมีช่วงที่ดีอยู่ในช่วง 21 จนถึง 25 ก็ตามแต่ภาพโดยรวมๆแล้วเหมือนกับเป็นช่วงจังหวะที่คุณเองใช้เงินมือเติบกล้าที่จะใช้จ่ายกล้าที่จะซื้อนู่นซื้อนี่ ฉะนั้นในเดือน พฤศจิกายนขอให้บริหารการเงินให้ดีสักนิดหนึ่งนะครับ ส่วนในเรื่องของความรักนั้นนะดาวเจ้าตัวไปอยู่ในตำแหน่งที่เป็นประ ดาวศุกร์ดาวตัวแทนความรักไปเป็นอริก็คงจะมีแต่ดาวเจ้าเรือนในก็คือดาวพฤหัสที่ไปอยู่ในตำแหน่งเกษตราธิบดี คนที่มีแฟนอยู่แล้วช่วงนี้จะมีปัญหาจุกจิกทะเลาะกันเพราะเรื่องหึงหวง เรื่องไม่เข้าใจเรื่องบางอย่างที่มันไม่น่าจะเป็นเรื่องก็ทำให้มันดูแล้ววุ่นวายน่ารำคาญ นะครับระวังจะขุดคุยเรื่องเก่ามาทะเลาะกันนะชาวลัคนาราศีมิถุน ส่วนคนที่นะครับคนที่ยังโสดอยู่ ก็มีโอกาสจะได้เจอกับคนที่มาชอบพอกันเช่นเขาอาจจะมาถูกใจเราเราเองก็พึงพอใจเขาแต่ว่ามันจะไม่ค่อยได้เจอกัน นะครับหรืออยู่กันคนละที่อยู่กันคนละจังหวัด นะครับอาจจะเป็นการติดต่อสื่อสารกันทางโซเชียลซะมากกว่าแต่ภาพโดยรวมๆแล้วนะครับผมว่าความรักในเดือนพฤศจิกายนนั้น อย่าเพิ่งไปทุ่มเทอะไรให้กับมันมากมีความสุขก็รู้ว่ามีความสุข happy ก็ happy แต่อย่าเพิ่งไปทุ่มเทอะไรให้กับมันมากขอให้ชาวลัคนาราศีมิถุนทุกท่านโชคดีกับดวงชะตาประจำเดือน พฤศจิกายน 2565 โชคดีครับ